สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาชมกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแถบของตะวันออกกลาง เมื่อวานนี้ฮะก็มีกระแสข่าวว่าฐานทัพสหรัฐในซีเรีย มันตกเป็นเป้าการโจมตีที่มาจากพวกโดรนหรือแม้แต่พวกขีปนาวุธนะครับที่มาจากฝั่งนักรบ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน ก็เลยเป็นเหตุทำให้พันธมิตรของอเมริกานะครับก็คือกองกำลัง เอส ดี เอฟ เป็นกองกำลังชาวเคิร์ด ที่มีถิ่นฐานอยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศซีเรีย และพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งน้ำมันอันสำคัญซึ่งมันก็มีบ่อน้ำมันนะครับหลายแห่ง สหรัฐอเมริกาได้มีการคงทหารเอาไว้ครับตรงเนี้ยประมาณ เก้าร้อย นาย ในประเทศซีเรีย ในสมัยการนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แต่เป้าหมายตรงนี้นะครับที่เป็นฐานปฏิบัติการของสหรัฐอเมริกานั้นต้องกลายเป็นเป้าหมายสำคัญให้แก่กลุ่มนักรบ กลุ่มนักรบได้ทำการเปิดฉากโจมตีอย่างใหญ่มากเลยครับ เมื่อเหตุการณ์ตรงนี้มันเกิดขึ้นมาครับในฝั่งของอิสราเอล ก็รู้สึกว่าจะต้องมีการเข้าไปป้องปรามกลุ่มนักรบเหล่านี้บ้าง ก็เลยทำให้ในฝั่งของอิสราเอลนะครับรู้สึกว่า จะขุ่นเคืองใจหรือไม่ครับ พวกเขาเลยต้องมีการเปิดปฏิบัติการทางทหารนะครับก็พุ่งเป้าไปเล่นงานเป้าหมายที่ซีเรีย โดยเฉพาะพื้นที่ของเมืองฮอม ในความเป็นจริงก็คือว่าเมืองฮอมกับพื้นที่ของ ดี เอส ครับมันตั้งอยู่คนละทิศทาง แต่อิสราเอลเขาก็ต้องการมีความเชื่อมโยงกันนะครับว่ามันมีกลุ่มนักรบที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน ก็มักจะมีการเข้ามาเคลื่อนไหวนะครับยังพื้นที่เมืองฮอมที่ อิสราเอลเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นคล้ายคลึงกับพวกฮับ หรือสถานที่พักคอย การจัดเก็บอาวุธมันจะเกิดขึ้นทางภาคตะวันตก แต่มันก็หลั่งไหลมาจาก อิหร่านหรือหลั่งไหลมาจากพื้นที่ทางทิศตะวันออกนั่นเองครับ อิสราเอลจึงได้มีการเปิดปฏิบัติการทางทหารโดยเฉพาะทางอากาศนะครับโดยการส่งเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก แล้วก็มีการติดตั้งระเบิด จี บี ยู สามสิบเก้า Small Diameter Bomb นะครับ บินเหนือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับแล้วก็ทำการปล่อย อาวุธตัวนี้นะครับบริเวณทางตอนเหนือของเลบานอนเข้าใส่พื้นที่ของเมืองฮอม จนเกิดความเสียหายหลายแห่งนะครับในพื้นที่ของเมืองฮอมแล้วก็พื้นที่อันใกล้เคียงนะครับทีนี้แหล่งข่าวที่มาจากฝั่งของซีเรียเขาก็บอกว่าระบบป้องกันภัยอากาศของซีเรียนั้นก็สามารถทำการยิงสกัดกั้นพวกระเบิดล่อนนะครับที่มาจากเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่อิสราเอลนั้นมีการเข้ามาปล่อยนะครับแล้วก็ล่อนใส่พื้นที่เป้าหมายบนภาคพื้นดิน ก็สามารถสกัดกั้นได้สำเร็จแต่มันก็ยังมีบางส่วนนะครับที่สามารถเล็ดลอด พุ่งตรงนะครับไปยังเป้าหมาย แต่ว่าเป้าหมายดังกล่าวนั้นดูเหมือนว่ามันไปเกิดขึ้นกับเป้าหมายที่มองว่ามันเป็นทรัพย์สินในเรื่องของสาธารณะ แล้วก็เป็นเรื่องของตัวบุคคล ซึ่งมันก็ไม่ได้มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มนักรบ ทีนี้แหล่งข่าวเขาก็บอกว่าการโจมตี ในวันนั้นนะครับ อิสราเอลเนี่ยก็พุ่งเป้าไปที่ปราการด่านหน้าของซีเรียหลายแห่ง โดยเฉพาะที่ฐานทัพอากาศในเมืองฮอม การโจมตีเป้าหมายตรงนี้นะครับ อิสราเอลเขาก็อ้างว่ามันมีพวกกองกำลัง ไอ อาร์ จี ซี นะครับ มีการเข้ามาเคลื่อนไหว เพื่อที่จะวางแผนการใหญ่นะครับ หรือกำลังที่จะระดมอาวุธเนี่ยครับ สั่งสมเอาไว้ ต่อจากนั้นครับ พวกเขาเนี่ยก็จะมีแผนการใหญ่นะครับ ก็คือการเปิดการโจมตีในฝั่งของอิสราเอล โดยเฉพาะทางด้านเหนือ นอกจากนี้ยังไม่พอนะครับ อิสราเอลก็ยังคงมีการเข้าไปเปิดฉากครับ พื้นที่ทางใต้ของเลบานอน ก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ไล่เลียงกันมากับกรณีที่มีการเข้าไปโจมตีพื้นที่ของเมืองฮอมในซีเรีย ซึ่งการปฏิบัติการทางอากาศครั้งนั้นดูเหมือนว่ามันก็จะเป็นการเข้าไปล้างแค้นนะครับ ให้แก่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ส่วนหนึ่ง ส่วนนั้นก็ต้องการไปป้องปรามกลุ่มนักรบเหล่านี้นะครับ ไม่ให้มีการเข้ามาเคลื่อนไหว เหตุการณ์ตรงนี้มันก็เกิดขึ้นในขณะที่ รัฐมนตรีการต่างประเทศของสหรัฐนะครับ ก็คือนายแอนโทนี บลิงเคนนั้นก็ได้มีการเดินทางไปเยือนประเทศในแถบของตะวันออกกลาง แล้วก็มีการเข้าไปหารือในประเด็นต่างๆนะครับ แต่ว่าในประเด็นที่มีการหยิบยกเข้ามาพูดนั้น นั่นก็คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในฉนวนกาซานะครับ ก็ดูเหมือนว่าสหรัฐอเมริกานั้นก็ต้องการที่จะให้ประเทศในอาหรับเนี่ยครับ มีการเข้ามาสนับสนุนแรงของอเมริกาครับ ที่จะมีการเจรจากันอีกรอบหนึ่งในแง่ของการปล่อยตัวประกัน หรือว่าในแง่ของการหยุดยิงนะครับ ซึ่งทางด้านของซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็เห็นด้วยนะครับในเรื่องนี้ฝั่งของอเมริกานั้นต้องการที่จะมายุตินะครับความรุนแรงชั่วคราว
อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับ